สวัสดีค่ะ เจ๊ปอนฟาร์มหอยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันความรู้ดีๆกันนะคะ คือการฟักไข่หอยด้วยการอบในกล่องนะคะ ถ้าเรามีไข่หอย เราก็จะเอาใส่ในกล่องเลย เราเตรียมกล่องนี้ไว้นะ แล้วก็มีฝาปิด บางฟาร์มเขาก็จะไม่ปิดฝานะคะ ถ้าเราปิดฝาก็คือ ไข่หอยมันก็จะแตกเร็วขึ้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือไข่ใหม่ๆ เอามาไข่ใหม่ๆ ก็จะเป็นสีชมพูนิดนึง อันนี้พอได้ อันนี้เอาลงตั้งแต่วันที่ 11 ตอนนี้เป็นวันที่ 17 แล้วนะคะ น้องก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล พอน้องครบประมาณ 7 วันถึง 10 วัน บางรังก็ถึง 15 วันนะคะ แล้วแต่การฟักไข่ แล้วแต่การไข่ของหอยนะคะ ว่าน้องไข่มีระยะเวลานานมาแล้วหรือยัง แล้วเราค่อยไปเก็บอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเพิ่งแตกไปหนึ่งรัง อันนี้เพิ่งเอาลงน้ำนะคะ หลังจากที่น้องแตกแล้วนะคะ เราสามารถเอากระดาษทิชชู่ลงไปก่อนได้นะ ให้น้องมีที่เกาะแล้วก็ชินกับการอยู่กับน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมแหนไว้เลย พืชน้ำทุกอย่าง ผำก็ได้นะ เพื่อให้น้องมีที่เกาะ ถ้าเราจะใส่แค่น้ำเฉยๆ ก็คือน้องจะไม่มีที่เกาะแล้วน้องก็จะตายนะคะ นี่ตัวเล็กๆ สี เริ่มตายแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการฟักไข่นะคะ สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เราสามารถปิดกล่องได้เลย นี่ประมาณ 7 ถึง 14 ถึง 15 วัน แล้วแต่การไข่ของหอยเนาะ แล้วฟักแล้วเราก็เอาลงน้ำเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สามารถติดตามวิดีโอต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ